ของ ออฟฟิศกันเองก่อน ใครไม่เอามาไม่มีสิทธิ์นะคะ เอามากันทุกคนหรือเปล่าโถ
เอามาทุกคนครับ ทุกคนครับ
เออใครได้ของประยมนะเฮงเว้ย
ดาบแดงแจ้งรักนี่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 
ไอ้นี่ขายโป่งอ่ะ ห่อมาด้วยเนี่ย
มีแต่คนจองนะคะกล้วยคืนนี้ อ้าว
สวยนะเนี่ยของต้นที่ไหน
อันนี้นี่เดี๋ยว15 คน15 คนมาจับไปคนละเบอร์เลยถือไว้ก่อน ถือไว้
เอาเลย แค่โอ้โหนี่มันสวยเนี่ยกล้วยเนี่ย นี่เอาเบอร์สุดท้ายที่เหลือ
ไม่เหลือพอดี คนที่เอารางวัลมาจับนะคะ มาจับแก้วนี้นะคะ
จับไว้ จับกล้องจับไว้อีก
ยมยมยม
อันนี้คือของออฟฟิศที่เขาเอาของมาจาก เอาแล้วไปเอาทีมเขาเอามา
แล้วได้ของตัวเองไปนะคะ
ได้ของตัวเองได้ป่ะ
ยังไม่ต้องแกะยังไม่ต้องแกะ
ถ้าได้ของตัวเองว่าไง
ก็เอาไป เอาแล้วเตรียมแล้ว
ถ้าเจ๊แม่ได้ของตัวเองเดี๋ยวเปลี่ยนกับหนูก็ได้ค่ะ
ของตัวเองใช่ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนกับหนูได้
เฮ้ยแบงค์นี้ใช้ไม่ได้นะเขาให้เก็บ เพราะว่าไปใช้ก็ไม่รู้ว่า
ใครยังไม่จับ
พี่เบียร์
จับยัง
อีก100 ปีอ่ะ
กะว่าเหลือใบสุดท้ายอ่ะ
ใบเนี่ย
พี่น้ำเรียกพี่
จะมีราคา
เป็นหลายหมื่น
น้ำเอ้ยพี่จิ๊บพี่น้ำอ่ะ พี่มันมาก่อน
เราว่าจะเหลือรอไปเอาใบสุดท้ายซะหน่อย
อ๋อของคนจับแล้ว เอาแล้วใครยังไม่ได้
จับยัง
เขา
ใคร
ไอ้พม่าไงโซ
โยมอ่ะ
อีโต
โซมาอย่าจับยัง
อีโตไม่จับยัง
ได้จัง นิวอ่ะ
ไม่ไอ้ไม่
นิวนิวนิวได้ยัง
ไม่
เอาแล้วเหลือใครอ่ะ แม่ก็ต้องเหลืออันเดียวไหม
นิวไงนิวเอาไปยัง
นิวเอาไปแล้ว
ทีอะ
ใครอ่ะ
อ๋อรู้แล้วโกเปียกโกเปียก
อ๋อเปียกโกเปียกเอาไปเรียกโกเปียกมาโกเปียกคุยงานอยู่เปล่า
ที่เห็นรับของก็น่าจะรับเสร็จแล้วนะ
รับเสร็จแล้ว
คุย
เออ
เออแก่เลย <laughs> เอาแล้ว
ต้องแกะโชว์
แทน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 
ของลุงบาท ไหนของเจ๊แป๊ะคะเจ๊แป๊ะจับอะคะ อุ้ยของเขาหมด
แอลกอฮอล์ ได้แมสได้แมส
พร้อมซอง
ได้แมสมีซองแดง
ปุ๊บเอาแมสไปซองแดงด้วย
พี่ตีเสียสละให้พี่ตีเลย
โอ้โห
สอง
2,000 บาทค่ะ
แต่แม่ต้องสู้ต่อเนี่ยเขาตัดได้
อุ้ยตายอุ้ยตายของใคร
ดูตัวเองนี่
แกะด้วย แกะเลยเร็ว
แกะเลย
โอ้ยหนัก
ปีนี้ดวงไม่มีนะ
ปีนี้ดวงไม่ดี
แกะเลยโถ แกะเลยแกะ
อืม
แกะเร็วแกะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
โอ้
นี่โอ้หนักอึ่งเลย
ไล่ไล่ไล่
โอ้ยเอามา
มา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 
พี่บูก่อนก็ได้มา
มา จับเลย ปุ๊บ
โต เร็วมึงแกะ
น้ำมาของน้ำอะไรวะ โอ้นี่ ยกเลยยกเลย โอ้ยเอายกไม่ขึ้นเลย
เออ
เอาแกะเลยนะแกะเลย
เขี่ย
เอาค่ะไปโยกมา ไปโยกมายืนเหนียมเลยนะ ได้ของตัวเองเปล่า
แกะ แกะเร็ว ได้บี
บี ไหนวะ
ช่วยยก
บีนี่กล่องเซ็นทรัลนี่
นี่
อ๋อเอาไปนั่งแกะเลยนั่งแกะเลย
โอ้ ย มาแล้ว
เอาเร็วเร็วใคร บีแกะเลยป่ะ
คุณหวยฮะ
เอามา
ค่ะ
โอ้อีกวอเตอร์เอฟ
โอ้โห ไปซื้อที่ไหนมาว่าลดราคามาป่ะเนี่ย
กล่องใหญ่มาก
เอาแกะเลยแกะเลย
พี่สีค่ะแกะ ไหนพี่ม้าแกะยัง
โอ้แกะไม่ออก
โอ้โหหมูห่อ ยมได้ปินโตป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ห่อเมียจัดให้
เฮียแม ว
โอ้ พี่หมูโชคดี ฮะ
พี่บีแกะแบบไม่สวยเลยได้ปะ
ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
เฮียแมว
นี่จะไปแลกแบงค์ไทยมาเนี่ย
เอามา
โอ้โหย
บอกด้วยบอกด้วย
เห็นไหมเดี๋ยวหมูชอบเลย
โอ้โห อย่างเยอะอย่างเยอะมันรู้เลยว่าอาชีพกูเนี่ย ซักผ้าทุกวัน
นี่พี่บี
ซักผ้าให้เมียทุกวัน
ซักให้เมียด้วย
ทุกวัน
ว่ามันหนัก
นี่
เลย
เลยอ่ะ
ขนม
เจ๊ปู อันนี้น้ำยารีดผ้า
โอ้โหนี่ของกูทั้งหมดเลยอาชีพกู
แล้วก็ อันนี้น้ำยาซักผ้า
เออ
แล้วนอกนั้นเป็นน้ำยา
ตักผ้าเปื่อยเลยอะ
เปื่อยเลยอ้าวเปื่อย
ไหน
คุณแมวได้เหรอ
ขนมปัง
บางปี
อันนี้ของใครเมื่อกี้พี่ม้าเหรอ ได้ของจิ๊บ
ของนิ้ว
อ๋อของนิวนิวได้ของจิ๊บ
เอานิ้วแกเร็ว
อ้าวแกะดูเลยแกะดูเลยอาทีมา
แกเช็คของเลย
เช็คของ
เดี๋ยวไม่ถึง300นะมีปรับมีปรับ อ้าวได้ของทีเอง
อ้าวโชว์
ของตัวเอง
รับกัน
แลกกระโถป่ะ
กันเปล่า ไปกินเป็ดเปล่า
เออฟังปี๊บ
มีใครเชื่อเป็ด300
แม่โถขอแลกเหรอ
กินมาม่าก็ได้เปล่า
อาโช โชได้ของพี่ม้าพี่ม้าเป็นไรเครื่องบินเหรอ
ไอ้โท
อันนี้โช
กูไม่รู้เหมือนกัน
หอยเบาเลยอ่ะปีกเครื่องบิน
โอ้โหเมียกูจบ
เฮียบูยังไม่รู้เลยอะไร
กูไม่รู้เมียกูทำ
อ่ะแกะแกะแกะ
อ้าวพี่ตียังไม่ได้
เฮียบูไม่รู้อะไร
ไม่ใช่หรอก กูไม่รู้กูก็ไม่รู้
อ้าวได้ของ
แกะดู
แล้วกูไม่รู้จริงๆ
เอากล่องใส่เปล่า
เพราะกูโทรไปให้เมียกูทำ
เลยเปียกมา
เฮ้ยของกูออกหน้าเว้ย
ขายยงมัน
ใครได้ของเจ๊ยม
อะไร
ของไม่ยอมออกหน้าเว้ย
ใครได้ของป้ายม
ของไม่ยอมออกหน้าเห็นเปล่า
ไม่ใช่แล้วใครอ่ะ
ก็แม่ไง
แม่แก่แล้วแม่แก่ยัง
ยัง
เอาเหรอ
ของป้ายม
ได้ของประโยชน์
อะไรออกไม่ยอมไม่อยากรู้
รีบมาเลย
เดี๋ยว
กูก็ไม่
อ่ะอันนี้ยังไม่รู้อะไรนะคะ
โอ้โบแดงไว้นะ
ตายแล้ว
เฮียบูยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาจับเมียเตรียมให้
ไม่รู้ฮะ
ใส่ทองไว้บ้าง
กูไม่รู้ ก็บอกให้โทรบอกเมีย
มาเอาของในห้องใหญ่นั่นแหละโยมอ่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
อ้าว ต่อไปนะคะต่อไปเป็นรางวัลออฟฟิศ เดี๋ยวในนี้เป็นรายชื่อนะคะ
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วง
เดี๋ยวให้
ไม่ใช่คุกกี้
คุณ pairoj คุณราตรี
โอ้ยไม่มะม่วงหิมพานต์ไว้มวย
แล้วคุณสมศักดิ์นะคะ
ไม่ใช่คุกกี้
ของพี่บีของพี่บี
เมียจัดให้
เออ
แข็งใจเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้โหถูกใจเลยโทรไปบอกเมียจัดให้
ชิ้นไหนก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวต้องเอารางวัลก่อน
ชิ้นแรกชิ้นแรก
เปียก
ถ่ายรูปไว้หน่อยเอากล้องถ่ายรูปไว้หน่อย มาทางนี้มาฝั่งนี้ดีกว่าจะได้โกหันหน้าไปข้างหน้าจะได้เห็นรูปโตเสียอยู่ตรงนี้แหละเอาเปียกมาตรงนี้
พอดีเลยเปียก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
หนึ่งสองสาม
ปรบมือให้หน่อยดิแหมคนโชคดี
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอีกรูปหนึ่ง
โชคดีไปแล้วหนึ่งคนรางวัลใหญ่นะฮะ
เอาไป ไปอยู่ไหน คุณยายคุณยายคุณยายบีบ
เดี๋ยวรางวัลต่อไปอะไรดี หม้อนะ
มอใส่แม่นาค
แกะเลย น้ำมารับ
เหมาะมาก
เหมาะกับ
ถ่ายรูปหน่อย
อ่า
ใครถ่ายรูปหน่อย ต่อไป
แมวจับแล้วใช่ไหม จับแล้วไต่จับ แต่แป๊ะจับแล้ว
สองรางวัลเลย
สองรางวัล
เนี่ยเป็นผ้าคุณหนู สองรางวัล อาตี
มุก
เจ็บแป๊ะมอบให้หน่อยสองคนเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเป็นที่ระลึก ซ้ายขวาเลยโอ้โห สวยมาก ต่อไป ใคร เก๋จับมา อันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก่อน หนึ่งรางวัล
ถ้วยชามใช่ไหม ชุ
ชุดชาม
ดชาม
จานชาม
จานชาม
ประ
ประยม
อาปยอมเหมาะเลย
ยม
จะ ปิ่นโตกับจานชาม
ถ่ายรูปหน่อยนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อีเกดไม่อยู่
ไก่ หายไปไหนอะ
อ่ะอีไก่
ไก่จับมาหนึ่งรางวัลอาจารย์ชามอีกหนึ่งรางวัล
ทำไง อะไรปิ้วปิ้วโอ้ยลมเปียกปะ
อ๋อ
โอ้
ไม่ต้องร้องไห้มาเอาจานชามไปใส่ข้าว
อ่า
ไปถ่ายรูปเอาบีถ่ายรูปไว้หน่อย
รางวัลใหญ่เอากลับบ้านยาก
เรา
มองน้องนี่ ไปใส่ชามที่เอ็มเคพี่โถ
ใครกุ๊กจับไอ้นี่น้ำผึ้งหน่อย น้ำผึ้งอย่างดีนะเนี่ย
ว่า โอ้ยเจ็บแป๊ะจองแล้ว
น้ำผึ้งนี่นะครับอย่างดีเลยอภินันทนาการจาก
ไหนอะไร
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ โตโยต้านะครับนี่ ใครได้เอ่ย จิ๊บได้นะ
จิ๊บไป
อ้าววีให้เลยอ่ะให้เอง
ไม่ใช่กุ๊กสิกุ๊กจับไง
อ่ะกุ๊กจับ ลืมไปกุ๊กจับรางวัลอ่ะให้เข้าไปอ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว ให้บีถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวแรกพี่อี
พัดลมอ่ะพี่เจ็บแป๊ะอีกลูกอีกใบแล้วกันเจ็บแป๊ะพัดลม
ลมนะพัดลม อิมมาเฟก
พี่บีโถ ขายพี่สาว มึงไม่ต้องร้องไห้ตาแดง
อะไร
ไม่ได้ มีน้ำ
ลมพัดลม อ่ะรับไปเลย เหลืออีกกี่ที่3ที่ ไม่ก็คือ จะคนที่ไม่ได้ เหลืออะไรพัดลมเหมือนกัน อ๋อคุณไพโรจน์อีกสักใบนึงแล้วกัน อันนี้นะเป็น พัดลมเหมือนกัน
พัดลม tower
เหลือใคร พี่โป่ง พี่หมา
เฮียแมว
หนักอยู่
โชคดีนะ
แม่มีรางวัลอีกปะ
เหลือสองคนเหมือนกันแล้ว ไม่ต้องจับแล้ว เหลือสองคนใช่ไหม
ใช่ต้องมีคนไม่ได้
อ๋อ
มีคนไม่ได้ด้วยหรอ มีใครยังไม่ได้เนี่ย
จิกปูพี่หมา
บูกับม้าเหรอ ก็ถูกแล้วมันก็ต้องได้ทุกคนไง
มีร่มนี่ไงเมื่อกี้มี
มัน
แล้วมันเหลือกี่
ขนมปังโกเปียก
ก็สองคนก็ไม่ต้องจับจะไปจับ
ไม่
มันเหมือนกันรางวัลมันเหมือนกัน
มี3คนที่เหลือไม่ใช่หรอ
ไม่เหลือ คนขาดใคร
พี่บู
ก็ใช่ไงก็นี่ไงก็ได้รางวัลไปเลย ก็สองชิ้นไง
สาม
หมวยได้ไปยัง
อย่าง
อ้าวแล้วนับกันยังไงอ่ะ อ่ะงี้อันนี้ชิ้นหนึ่งอ่ะ
นี่ด้วยกาแฟ
ไม่ใช่แล้วทำไมมัน
เมื่อกี้ สาม
น้อยจัด
สามคนยังไม่ได้นี่ไง
ใครยังไม่ได้บ้างเนี่ย
สามคน
พี่บูพี่มา
โกมวย พี่โป่ง
โป่งด้วยเหรอ ก็สี่ก็ขาดสองชิ้นดิ
ก็ของทีแรกไม่มีคนไม่ได้อ่ะ
ทีแรกคิดว่าได้ก็คือได้แค่นี้ไม่ได้คือไม่ได้ไป
เออ
ไม่ได้พี่ก็ต้องได้ทุกคน เพราะว่าไม่ต้องหาของครบ
อันนี้ไม่มี
ครับ
พี่บู
พี่บูวันนี้พี่
อันนี้
โอ้ยเอาไปซักผ้าได้เลยเนี่ยดีเลย ได้แล้ว
แป๊บซัก
คุณมีจับ ไทยหน่อย ไม่ต้องร้องไห้ไอ้ลูก ชีวิตของโถ พัดลมให้มันหน่อย
ไม่เป็นไรคือไม่ได้ก็
นะ
นี่เก่งนะเนี่ย
ไม่ได้
อ๋อผมว่าทำไมเสียงไม่ออกลำโพงก็โอ้โห
ของเจ๊มวย <laughs> แจกแป๊ะให้
ของยม ของก็ยม
หมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เก็บ
เรียบร้อย
ประชุมต่อ
ประชุมต่อใครจะกินเค้กมีเค้กนะ